ดีค่ะ วันนี้ตอนเย็นเราจะไปกินข้าวข้างนอกอีกแล้วนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าวันนี้เรากินร้านอะไรนะ ไปกัน ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารของวันนี้แล้วนะจ๊ะ วันนี้ฟิล์มอยู่ที่ร้านโรงนาแอนด์แคมปิ้ง
เอาเอาเอา
อืม ดูสิบรรยากาศยามเย็นตอนนี้ ฟิล์มก็ได้ทำการสั่งอาหารไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ รออาหารมาส่ง บรรยากาศดีมากเลยอะ เดี๋ยวฟิล์มพาไปเดินดูทุ่งนากันนะทุกคน นี่ทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศของร้านโรงนาแอนด์แคมปิ้งนะ ซึ่งร้านเนี้ยมันอยู่แถวแถวแม่กาษานะจ๊ะ บรรยากาศดีเวอร์ทุกคนดีมากเลย เนี่ย แสงอาทิตย์กำลังจะลับฟ้านะจ๊ะ
Wow.
นี่คือทุ่งนานะทุกคนเขียวขจีมาก ว้าว ว้าวเลยอะ แล้วคนก็ไม่ค่อยเยอะด้วย ดูสิบรรยากาศ เหมาะกับคนที่แบบชอบอะไรเขียวๆอย่างเราเนาะ เห็นแล้วมันสดชื่นสบายตาทุกคน คือมุมเนี้ยถ้าถ่ายรูปก็คือสวยจึ้งเลยนะ คือมันเห็นสีเขียวของท้องทุ่งนา ดีสุดๆ ได้ฟีลแบบ สาวชนบทท่านหนึ่งเลยนะเนี่ย อ๋อ เห็นไหมทุกคน เขียวมาก ต้นข้าวเขียวมากทุกคน
Wow.
หอมกลิ่นข้าวกลิ่นไร่กลิ่นนามากเลยอะ เข้าใจฟีลแบบคนอยู่ชนบทเลยอะ คือกลิ่นข้าวนี่มันตีขึ้นมาเลย กลิ่นเขียวของข้าวอะ นี่ทุกคน อาหารมาบางส่วนแล้วนะ ก็มีอะไรเนี่ย เป็นไฟราย ต้มยำ น้ำข้น แล้วก็ ปีกไก่ทอดเกลือนะ ก็ยังเหลืออีกหลายเมนูอยู่ เดี๋ยวทยอยมาจ้ะทุกคน นี่และนี่ก็คือ ต้มจืดเต้าหู้หมูสับสาหร่าย เอามาให้น้องละลินกินนะคะ เพราะช่วงนี้น้องละลินเขาไอเนาะ นี่ก็คือตำไทยนะคะ แล้วก็มี ผัดผงกะหรี่ นี่ก็คือ เมนูตอนเย็นของเรานะคะทุกคน เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะ อืม อืม คือเป็นไฟรายนะคะ อ่า อันนี้ต้มยำนะคะ อืม รสชาติมัน ก็ได้กลิ่น ได้กลิ่นของกุ้งอยู่นะ ถามว่ามันแซ่บไหมก็ ก็นิดนึง คนไม่กินเผ็ดก็กินได้นะ เพราะมันไม่ได้เผ็ดมาก อืม นี่ แต่กุ้งเขาตัวใหญ่อยู่นะคะเนี่ย ดูดิ ว้าว กุ้ง อืม อืม มารินก็กินโชว์เหมือนกันเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห กินโชว์กล้อง อร่อยไหม นี่นี่นี่สาหร่ายวากาเมะหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ เนาะ
ไม่รู้สิ อะไรมันมีสไลด์นั้นอีกแบบนะอะไรบูบูอะไรสักอย่าง
ที่มันที่เป็นแผ่นอะ วากาเมะปะ
ไม่รู้สิ
<laughs> อันนี้ตักให้ลูกสาวก่อน โอ้
อะไรนะ
น้องแมวมาขออะไร เอาหัวไหม น้องแมวเอาหัวกุ้งไหม อ่ะ
ให้มันมาขึ้นที่ตัวละลิน
มันกินได้ไหมเนี่ย
หาไปที่ตัวละลิน
นั่น น้องแมวกินหัวกุ้งได้เว้ย
มาขึ้นที่ตัวละลิน
นั่นกัดไปแล้ว คาบไปแล้ว น้องแมว นี่ทุกคน ส้มตำไทยนะจ๊ะ อืม มันเหมือน มันยังไม่ถึงเครื่องอะ ถามว่าอร่อยไหมก็พอกินได้ ไม่ถึงกับแย่ แต่ว่าความรู้สึกของคนที่เรากินส้มตำบ่อยๆเนาะ เราจะรู้สึกว่ามันเหมือนมันขาดอะไรไปบางอย่างอะ เหมือนเผ็ดโดดออกมา หวานโดดออกมา เปรี้ยวโดดออกมา มันไม่แบบ มันไม่นัว แต่โดยรวมแล้วก็กินได้ ปริมาณที่ให้ก็โอเคนะ อันนี้ให้คือจานใหญ่เลยนะทุกคน ไม่ใช่จานเล็กๆนะเนี่ย ดูดิ นี่ทุกคน ผงกะหรี่ทะเลจ้า
อาทิตย์หน้าเราไปคาเฟ่ที่มีแมวกันเนาะ ไปไหม
อืม
ไปไหมลูกสาว ไม่ไปโอเค
ก็โอเคอยู่นะ ผงกะหรี่ ก็หอมผงกะหรี่อยู่ ผัดผงกะหรี่นะ เรากินไม่หมดเราก็เลยขอเขาห่อกลับบ้าน เพราะมันได้เยอะมากเลยทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะคิดเงินแล้วก็กลับบ้านแล้วนะ ค่ะ ก็คิดเงินจ่ายเงินอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะกลับบ้านนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย